อะไรอะเจ๊กระติกสองอัน พูดใต้ไรนางพูดอีสานสาวเอาเหรอ พี่มารีพูดอีสานเหรอ อ๋อบ่ฮู้ นึกว่าภาคนึกว่าพูดใต้นั่นน่ะ ผ้าข้างหลังลายเดียวกับผ้าปูผมเลย ผ้าไหนคะ อันนี้เหรอคะ เป็น อันนี้เป็นโซฟาค่ะคุณพี่ หรือว่าเป็นผ้าห่ม เป็นผ้าห่มของห้องพี่พลอยนะคะ สวัสดีคนที่มาจอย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 กันนะคะ กดไลค์เร็วทุกคน กดไลค์เร็ว เนี่ยจะมาไลฟ์บ่อยๆ เพราะว่าหลังจากวันที่สิบ จะมาไลฟ์ไม่ได้แล้ว จะแบบต้องพักฟื้นแบบ นานเหมือนกัน อาจจะต้องเป็นครึ่งเดือนอะไรแบบเนี้ย ทุกคน โอ้ย พี่นาโมมาแล้ว ชอบจังครับ ขอบคุณค่ะ ตายแล้วดีใจนะคะเนี่ยมีคนมาชอบ ชอบกระจี๊บเลย ชอบกระจี๊บเลยสิ สวยมากครับ จริงค่ะ อันนี้ก็เห็นด้วยนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าก็ยังมีความงามที่มองเห็นอยู่นะคะ ไม่รู้จะพูดอะไรบอกรักแล้วกัน เออ รักคือกันค่ะ อยากว่าวอีสาน อยากอู้เหนือ อยากแหลงใต้นะคะ แต่ว่าทำทำไม่ได้เลยสักอย่างค่ะ ไม่ชอบเลยค่ะ เอาเธอ ถึงชอบฉันสิ เดี๋ยวฉันจะอยู่ไลฟ์กับเธอได้อีกประมาณแบบสิบกว่าวัน ครึ่งเดือนเองนะ แล้วฉันก็จะหายไป แบบแน่ๆหายไปแบบสิบสี่วัน พักฟื้น แล้วก็ต้องรอหน้าเข้าที แต่น่าจะมาไลฟ์ก่อนได้ ไม่น่ามีปัญหาเนาะ ว้าย มีคนมาหาฉัน อุ่นพ่อนั่นเอง พักไปทำสวยใช่ค่ะ แม่เราก็ต้องสวยขึ้น อาเตอร์น่ารัก หายไปก็ไม่ตามค่ะ โอเค โอเค เราไม่ว่ากัน จำไว้แต่ว่าจำนะจ๊ะ ไม่ว่าแต่ว่าจำเวอร์จำเลย จำเลยว่า เออ นี่แหละไม่ตาม เมื่อคืนลูกสาวสวยมาก ฟาร่า ฟาร่าแสกข้างนะคะ ที่คุณพ่อใฝ่ฝัน ร้อยวันพันปีนี้ได้ทำเป็นครั้งแรก โอ้ตื่นเต้นมาก แล้วเพิ่งรู้ว่าแบบถ้าทำฟาร่าแล้วเราต้องใส่แบบ hairpiece แล้วมันหนัก แล้วมันก็จะแบบ เนี่ย ก็ต้องคอยกดหน้าลงมา ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ หลายๆคนที่ชมหนู รุกเมื่อวาน ไม่กวนหัวเหรอ โกนรับมงไม่ เดี๋ยวเธอทำก่อน เดี๋ยวฉันทำตาม ถ้ารีวิวว่าดีอาจจะไปทำตาม แต่ว่าถ้าเธอรีวิวว่าดี แต่ฉันเห็นว่ามันไม่ดีฉันจะไม่ทำตาม ลองก่อน เดี๋ยวเธอลองก่อน โอเคไหม ถ้าโกนหัวฉันโกนหัวเป็นมิสเซาแอฟริกาเหรอเธอฉันไม่ยังไม่ชอบมันไม่ถนัดนะ ยังแบบชอบความผมยาวอยู่ แรงมากมามอบให้ฉันค่ะ ได้ไปโกนก่อน ไปโกนก่อน เห็นแขนไหมคะ ของโมอาน่า ตอนนี้เขากำลังอินนะคะ กับรายการ Too Hot to Handle นะคะ ซีซั่นสามอยู่ มีใครเคยดูไหม ไม่เหลือเงินสักบาทเลยอะจากสองแสนดอลลาร์ทำได้ยังไง พ่อไปก่อนนอนเอาแรงเดี๋ยวคืนนี้ไปหมอลำอีกใช่ไหม พ่อนี่แบบคือที่สุดสุดยอด number one ยิ่งกว่า อันนี้คือคำชมจากหนู จะบวชก็กลัวพระทนกับความสวยของฉันไม่ไหว ได้เธอได้ เชื่อฉันเธอทำได้ ลองดู ลองดู ทำได้แน่นอน ถ้าเธอบวชเธอก็แจกการ์ดฉันมาด้วย เพราะว่าฉันน่ะชอบรำหน้านาคมาก วันนี้คนดูน้อยจัง น้อยใจละ แต่ว่าไม่ค่อยได้ไลฟ์บ่อยๆเนาะ แล้วไลฟ์ทีก็แบบไลฟ์แป๊บแป๊บแป๊บเดียวเอง กลัวพระจะสึก พระจับเธอสึกหรือเปล่า ไปแล้ว มันผ่านไหมอะเจ
เนี่ยมันให้ความเหลือเปิดเสียงสักขีดสองขีดนี่
หนูเป็นคนลดเหรอ อันนี้ อันนี้มันลดไม่ได้
เปิดได้
นี่อ่ะ ไปทำงานละบาย ไปทำงานเลย ขยันค่ะจะได้มีเงินนะคะ ไปเที่ยวกับเรา ไปแล้วจะกลับบ้านละ โอเค ทำไมกลับบ้านกันเร็วจังอะ
โอ้ยนี่ร้องไห้เป็นหมาเลย
จริง อ๋อเจ๊กอกลับไปเหรอ
อืม
เพิ่งเคยมาดูไลฟ์ครั้งครั้งแรกเลย จริงเหรอคะ หมายถึงไลฟ์หนูหรือแบบ overall โดดเรียน เลิศ คนแบบเนี้ยมันเนาะ ชอบ เอาเลย อยากโดด เอาเลย เต็มที่ กดไลค์เร็วทุกคนเนี่ยจะขึ้น หนึ่ง เค ละ มารุบนสวัสดีคนที่เข้ามานะคะ คุณโบ๊ท พี วาย ดับเบิลยู yes yes please แนะตามตัวดีสุด หมายถึงอะไรหนูหรอ แนะนำอะไร อาร์เตอร์ send you like เก่งมาก อาร์เตอร์เก่งมาก เออ แต่ว่าถ้าเมื่อยหยุดก่อนได้นะ ถ้าเมื่อยก็หยุดก่อนได้นะคะ ทุกคนอยากให้เราทำแบบทรงไหนอีกแบบ แนะนำ <laughs> แนะนำเม้นบนโดดเรียน เขาอยากโดดแล้วเราจะไปห้ามอะไรได้แม่ เราก็ต้องแบบให้เขาเป็นคนตัดสินใจ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีหรอกนะ แต่ว่าถ้าเขาตัดสินใจเราก็ให้เขาลองทำไง มันก็ต้องเคยมีบ้างนะประสบการณ์ในชีวิต แต่นี่ไม่เคย เคยตอนมหาลัย แต่ว่าตอนมัธยมไม่เคย เพราะว่าไม่มีรถกลับบ้านนะคะ บ้านก็คือไกลจากโรงเรียนเวอร์ ถ้าโดดเรียนก็คือจะไม่มีรถกลับ ก็ต้องรอรถประจำอยู่ดี The best เลย เพราะเคยทำใช่ไหม ทุกคนต้องเคยทำ แต่นี่ทำบ่อยตอนมหาลัย เคยเป็นไหมแบบมันชอบคันจมูกอะแบบต้องบีบเงี้ย ให้จมูกมันหายคัน เอออาร์เตอร์ยัง send like ไม่หยุดเลย ปังมาก ไลค์ขึ้นเพราะอาร์เตอร์แล้วเนี่ย มาคุยกันเร็ว วันนี้มาคุยกันเร็วๆ คนดูไลฟ์นี้น้อยจัง การจัดอันดับสองร้อยบวกแน่ เราต้องมาไลฟ์บ่อยๆแล้วเนาะ คนดูจะได้ขึ้น เช่นวันละสามรอบ สั่งน้ำแข็งไม่เย็นหนึ่งก้อน เลิศ คนก็ช่างสรรหาตั้งชื่อกันเนาะ ชอบ วันนี้ครบแบบหมื่นเคจากเลิกไลฟ์ หมายถึงคนดูหมื่นเคอะจะเลิกไลฟ์เลย มาค่ะ มาคุยกันค่ะ ใกล้แล้วเนี่ย ใกล้แล้ว
เอออีจอร์เจียเป็นไรวะ
มันจะเป็น
สองคนละ
ทำไมอ่ะ
แบบ รู้สึกสับสนอีกแล้วเพราะว่าอีแครี่ออกตัวมากเกินไปวะสัตว์
อืม ไม่ชอบ ชอบความสำคัญแบบ it's complicated ไง
เออ
เราชอบแบบนั้น แบบรักนะ แต่ไม่แสดงออก อินมากนะข้างหลังอ่ะ อินไม่ไหวละ แม่ ด้วย ไลฟ์ไปเลย หนูเซตไลฟ์ให้ตัวเองได้ด้วยเหรอ เก๋จัง นี่กดไลค์ให้ตัวเองก่อนนะคะทุกคน ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า มันน่าจะไม่ลื่น คือเมื่อกี้นี้ลื่นมาก เนาะ ตรงนี้ดีกว่าเนาะทุกคน Ice Joy ดีไหมดีไหมดีไหมโอเค นั่งได้ละ เอาใหม่เรามาคุยกันใหม่ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะเคเนี่ย The Breeze เลยเคยทำโอเค ไม่มีใครมาเม้นเลยมาเม้นหน่อยสิ ปิดแหละ เอาปิดปิด